สวัสดีค่ะ วันนี้โบวี่เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Suzuki สาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้เรานำรถ Suzuki XL7 นะคะ มาจัดแสดงโชว์ที่โลตัสไทรน้อยนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 19,999 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ จะมีดอกเบี้ยพิเศษ 1.89 นะคะ ดาวน์ 25% ผ่อน 48 งวดค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เราจัดบูธถึงวันที่ 10 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็มาที่บูธได้นะคะ วันนี้โบวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ